คลิปนี้จะแนะนำวิธีเข้าปกคอตั้งกรณีที่ไม่ใส่ผ้าแข็งนะคะ แล้วก็ เป็นคอมนที่เราเย็บ ต้องเย็บตัดมาเลยนะคะ อันนี้พี่หงเย็บตัดมาแล้ว แล้วก็ รีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ ชิ้นนี้เนี่ยเราจะอยู่ข้างนอก ชิ้นนี้จะเข้าคอ เราจะเดินเส้นกลิ้ง นะคะ เดินเส้นนะคะ เพื่อให้เส้นเนี่ยออกมาข้างนอก แล้วเราก็ตัดหัวผ้าอันนี้ค่ะ ให้เล็กเลยค่ะ ตัดให้เล็กเหลือกระเบียดเดียว อย่างนี้นะคะ แล้วก็หัวผ้าที่จะไว้พับเนี่ย ก็ครึ่งเลยมาอีกกระเบียดเดียวก็จะเป็นครึ่งนิ้ว คือเล็งจากเส้นเนี่ย นะคะ ที่เราเดินเส้นออกมาเนี่ยเราก็จะเห็น เราก็ตัดหัวผ้าอันนี้กระเบียดหนึ่ง แล้วก็อันนี้ใหญ่กว่ากระเบียดหนึ่งนะคะ ก็จะได้ทรงนี้ นะคะ ทีนี้เวลาเราเย็บกลับเนี่ย มุมตรงนี้เราไม่ต้องเย็บสุดนะคะ จะเหลือพื้นที่นิดนึง นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำตรงนี้เนี่ยเข้าคอ นะคะ ถ้าเราเย็บสุดแล้วเขาจะเบียด นะคะ ตรงนี้เราจะเข้าคอ พอเข้าคอแล้วเนี่ย ชิ้นนี้เนี่ยจะพับ พอพับแล้วเนี่ย จะให้ใหญ่กว่า ตอนเข้าเสร็จแล้วนะคะ จะพับให้ใหญ่กว่าเพื่อที่จะเดินตกร่อง นะคะ เวลาพับก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ชิ้นข้างล่างเนี่ยจะพับให้ใหญ่ออกมา นิดนึง แล้วเราก็จะเดินตกร่องได้ อันนี้จะเป็นกรณีที่เราไม่สอยนะคะ จะใช้พับเย็บกด คือถ้าพับสอยก็จะต้องพับให้พอดีคอนะคะ ทีนี้เราก็นำ เสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้พี่หงหลบสาบเรียบร้อยแล้ว สาบตรงนี้ก็พับแบบนี้นะคะ ข้างหลังไม่มีสาบ ดังนั้นเราจะเข้าอม เส้นคอเนี่ยเราก็เดินออกมาข้างนอก แล้วก็ตัดหัวผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้หาตำแหน่งกึ่งกลางค่ะ เสื้อตัวนี้เป็นลิ้นในตัว อย่างนี้คือลิ้นในตัว ลิ้นในตัวจะทำให้ไม่หนานะคะ พับออกมาจากกลาง1 นิ้วครึ่งค่ะ เวลาสองฝั่งมาชนกัน ก็จะพอดีอย่างนี้ นะคะ สองฝั่งมาชนกัน เดี๋ยวพี่หงจะทำ ไส้ไก่ แล้วก็ติดกระดุมมุกค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อตัวหลวม แล้วก็ไหล่ตกนิดๆ ทีนี้เรามาหากึ่งกลาง หากึ่งกลางคอ เพื่อที่เราจะเข้าคอนะคะ วิธีเข้าคอของพี่หงตัวนี้ก็ไม่เนานะคะ ตัดหัวเล็กแล้วเราก็ เข้าได้เลย ค่อยๆค่อยๆเล็ม คอเนี่ยเราก็ นะคะ หากึ่งกลางเช่นกัน ขีดเขาก็จะเป็นกรีดเขาก็จะเป็นรอยนะคะ อย่างนี้นะคะ แป๊บนึง ทีนี้เรามาเข้าคอกัน เข้าอันนี้เนี่ยจะเข้าจากข้างนอกแล้วก็ไปพับเย็บกดข้างในนะคะ จะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเราใส่ผ้าแข็งเนี่ยเราจะเข้าจากข้างในแล้วก็มากดข้างนอก จะไม่เหมือนกัน เราอันนี้เราจะใช้ตัวจริงเนี่ยเข้าเลยนะคะ เราแต่งหัวผ้าให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยจะทำให้เรา เข้าคอง่าย เนี่ยเส้นที่เราเดินเอาไว้เราก็เล็งให้ตรงกับเส้นคอนะคะ จับหัวผ้าเนี่ยถอยออกมานะคะ ไม่ไปเย็บทับเขานะ เริ่มต้นก็ช้าๆก่อนไม่ต้องอย่าไวนะคะ อย่าเหยียบจักรไว นะคะ เราก็เล็งเส้น พี่หงเช็คคอก่อนแล้วนะคะ สาบเนี่ยเราก็ต้องเดินกดกับคอเอาไว้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวล้าง เดี๋ยวเขาขยื่น ก็ต้องเดินกดกันเอาไว้ด้วย สาบตรงนี้ค่ะสาบข้างในเนี่ยค่ะพี่หงก็จะเย็บกดเอาไว้เลย นะคะพร้อมที่จะเข้าคอทีนี้เส้นกิ้งสาบเนี่ยเราไม่ต้องไปคำนึงถึงเราจะรีดให้เรียบแล้วเราก็ยึด คอตัวนอกเป็นหลักค่ะ ถ้าไม่ต้องไปฝืนให้เส้นเขาตรงกันนะคะเน้นผ้าให้เรียบแล้วก็ยึดคอของตัวจริงเป็นหลักนะคะ ถ้าเราพยายามจะไปยึดคอสาบกับคอตัวให้ตรงกันเนี่ยบางทีเขาก็จะรั้ง อันนี้มาถึงกลางหลังแล้วนะคะ อันนี้เป็นผ้าไหมผ้าไหมเนี่ยเวลาเข้าคอต้องดึงให้ตึงนะ ไม่งั้นเขาจะย่น มือฝั่งนี้จะต้องจับคอเสื้อเนี่ยให้ตึง เราเดินเส้นกันยืดไว้แล้วดังนั้นไม่ต้องกังวลค่ะว่าเขาจะยืดออก อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็แต่งหัวผ้า แล้วตรงนี้เราก็พับเข้าไปอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็กดรอบเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีเข้าคอตั้ง เข้าข้างนอกแล้วก็พับกดข้างในนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ